ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีดวงชะตาภายในเดือนมกราคม เกณฑ์ดวงของท่านจะเป็นทิศทางใด หลายสิ่งหลายอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในเดือนนี้ และในเดือนมกราคมถือว่าเป็นหนึ่งเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงมากเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสิบสองราศีนั้นเราได้รวบรวมรายละเอียดครบจบในคลิปเดียว ซึ่งทั้งสิบสองราศีนี้ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ราศีมังกร สำหรับราศีมังกรนั้นก็คือผู้ที่เกิดในวันที่สิบห้ามกราคม ไปจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศี ชาวราศีมังกรนั้นในเดือนมกราคมถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษและจะมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นการเงินนั้นค่อนข้างที่จะเด่นจะดังไม่สามารถบอกได้เลยว่าท่านนั้นจะได้เงินจากส่วนใดบ้าง เพราะการเงินของชาวราศีมังกรนั้นจะวิ่งเข้าหาทั่วทุกสารทิศ ซ้ายก็เงินขวาก็เงินแถมในช่วงกลางเดือนท่านจะได้โชคแบบไม่คาดฝันอีกด้วย คำว่าร่ำรวยไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับชาวราศีมังกรอย่างแน่นอน และงานอดิเรกงานเสริมที่คิดว่าจะทำเพื่อผ่อนคลาย คิดว่าจะทำเพื่อเป็นกิจกรรมยามว่าง แต่นั่นจะส่งผลเริ่มส่งสัญญาณถึงรายได้การสร้างเงินเพิ่มขึ้นมา ชาวราศีมังกรหากท่านจับถูกจุดเลือกถูกทาง ดวงชะตาของท่านนั้นจะมีอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเพิ่มเข้ามาอีก การงานของท่านนั้นอนาคตมั่นคงสดใสอย่างแน่นอน ราศีกุม ผู้ที่เกิดในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบสี่มีนาคม มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศี ชาวราศีกุมในเดือนมกราคมดวงด้านการงานนั้นดูเหมือนจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นกับตัวท่าน ซึ่งในเดือนมกราคมนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนในหลายสิ่งหลายอย่างที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับงาน skill การทำงานของชาวราศีกุมจะมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในเดือนนี้หลายอย่างที่ท่านเคยทำไว้ไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนั้นเคยทำแบบที่ท่านไม่ถนัดทำไม่คล่องต่อจากนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ท่านจะได้ทำงานที่ท่านถนัดตรงกับสายการเรียนสายวิชาของท่าน ท่านจะมีความเข้าใจงานมากขึ้นมีเกณฑ์ก้าวหน้ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะเข้าไปทำงานในส่วนที่สำคัญสำคัญมากขึ้น ส่งผลที่ดีตามมานั่นก็คือการเงินจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นตามมาด้วย และในช่วงกลางเดือนมกราคมชาวราศีกุมดูเหมือนว่าท่านมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์รับโชคลาภกับเขาด้วยเช่นกัน ถือว่าดวงของท่าน นอกจากการงานแล้วท่านยังจะมีดวงด้านโชคลาภเสริมเข้ามา ซึ่งในเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะทำให้ท่านนั้นสบายอกสบายใจ หายใจได้คล่องตัวมากขึ้น ราศีมีน ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศี และนี่ก็คือราศีที่ถือว่าโดดเด่นอย่างมากในเดือนมกราคม ดวงชะตาของท่านนั้นดีที่สุด การเงินนั้นบอกได้เลยว่าจะเด่นอย่างมาก มีเงินเข้ามาให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยตลอดทั้งเดือน รายรับหรือในส่วนของรายได้นั้น จะมีเข้ามาเหนือกว่าในช่วงที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าภายในเดือนนี้ท่านจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ทำให้การเงินของท่านติดขัดเลยแม้แต่น้อย ชาวราศีมีนกำลังเข้าใกล้ในจุดที่เรียกว่าการเงินจะอู้ฟู่ การเงินจะไม่ขาดมือ งานของชาวราศีมีนอยู่ในช่วงเวลานาทีทอง จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะสนุกกับงาน ในเดือนนี้ถึงแม้ว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง แต่ก็มีความสุขกับงานที่ท่านได้ทำ แถมผลลัพธ์ผลตอบแทนก็จะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ชาวราศีมีนหากคิดตั้งหลัก เดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจยิ่งนัก เหมาะที่สุดที่ท่านจะสร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งหลักปักฐานกันภายในเดือนนี้ ราศีเมษ ชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม มีดาวประจำราศีก็คือดาวอังคาร ชาวราศีเมษในเดือนมกราคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับท่าน เปรียบเสมือนเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตั้งหลักเริ่มต้นใหม่ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเริ่มปรับตัวเป็นขาขึ้น ถึงแม้ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ต่อจากนี้ไปจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จะมีแนวทางที่ชัดเจนขึ้น ท่านจะเดินไม่หลงทาง ไม่ออกซ้ายไม่ออกขวา แต่จะเป็นการพุ่งเข้าหาความสำเร็จ โดดเด่นที่สุดก็คือการงานกับการเงิน ถือว่าชาวราศีเมษนั้น ในเดือนนี้ทั้งงานทั้งเงินเด่นพอๆกัน ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี ซึ่งในเดือนมกราคมชาวราศีพฤษภถือว่าจะมีการเงินที่เด่น ถือว่าดีอย่างมาก การเงินในเดือนมกราคมนี้ส่วนหนึ่งท่านจะมีโชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง โชคลาภกับชาวราศีพฤษภ ภายในเดือนมกราคมเรียกได้ว่าเป็นคู่มิตรอยู่ฟากฝั่งเดียวกันไม่ใช่ศัตรูหรือฝั่งตรงข้าม จึงค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้น เด่นในด้านการเงินขึ้นมาอย่างมาก แต่ในการใช้ชีวิตประจำวันแม้กระทั่งเรื่องงานระวังปัญหาในอดีตที่ยังคงค้างคากันอยู่ มีโอกาสสูงที่ปัญหาเหล่านั้นจะกลับมาสร้างความวุ่นวายความปวดหัวให้กับท่านภายในเดือนมกราคมนี้ ขอให้ชาวราศีพฤษภ ตั้งหลักให้ดีในเดือนนี้การงานอาจจะมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นบ้างแต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือโชคลาภกับการเงิน ราศีมิถุนผู้ที่เกิดวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมมีดาวประจำราศีก็คือดาวพุธ ชาวราศีมิถุนในเดือนมกราคมดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นมากเลยทีเดียว มีเกณฑ์ที่ท่านได้เริ่มต้นกับงานใหม่ๆ งานใหม่ที่พูดถึงนั้นอาจจะเป็นการทำงานที่เดิมแต่ความรับผิดชอบในงานนั้นๆมีการเปลี่ยนแปลงไป งานค่อนข้างมีมากขึ้น ก็จะทำให้ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมกราคมนี้ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าในช่วงปลายปีที่แล้วเป็นอย่างมาก แต่ก็จะทำให้ชาวราศีมิถุนนั้นตัวท่านจะพบเจอกับโอกาสพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ๆภายในเดือนมกราคม จากการที่ท่านได้สัมผัสกับงานหรือตัวท่านนั้นพบเจอกับบุคคลกลุ่มใหม่ๆมีการแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนทัศนคติจนทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับโอกาสหรือมองเห็นโอกาสที่แตกต่างจากคนอื่น สิ่งที่โดดเด่นภายในเดือนมกราคมนี้ก็คือโอกาสและจังหวะที่ท่านมีเหนือกว่าคนอื่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนภายในเดือนมกราคม ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่สิบห้ากรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคม มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศี ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนมกราคมยังคงมีเรื่องราวการผันผวนที่เกี่ยวข้องกับการเงินอยู่พอสมควร การเงินในเดือนนี้มีขึ้นมีลงชาวราศีกรกฎจะมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางหาเงินเก่งหาเงินได้คล่อง แต่ในทางกลับกันชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมก็จะใช้จ่ายเรียกได้ว่าจ่ายคล่องมือเช่นกัน ชาวราศีกรกฎทั้งหลายขอให้ท่านนั้นระวังค่าใช้จ่ายเอาไว้บ้างบริหารเงินให้ดีภายในเดือนมกราคม ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์เดินทางไกลซึ่งจะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นจะมีโชคมีลาภติดไม้ติดมือกลับมาสิ่งที่โดดเด่นในเดือนนี้ก็คือดวงด้านโชคลาภ ขอให้ท่านวางแผนการเงินให้ดีเชื่อว่าชาวราศีกรกฎนั้นหากวางแผนการเงินดีๆในเดือนนี้ท่านจะเหลือเก็บเหลือฝากอย่างแน่นอน ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดในวันที่สิบหกสิงหาคม ถึงวันที่สิบหกกันยายนมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศี ชาวราศีสิงห์ในเดือนมกราคมถือว่าเป็นราศีหนึ่งราศีที่ถือว่าดวงแข็งอย่างมาก แคล้วคลาดอยู่ตลอดมีจังหวะชีวิตที่ดีงานภายในเดือนมกราคมค่อนข้างมีความโดดเด่นมากที่สุด อุปสรรคหรือเรื่องข้อคิดติดขัดต่างๆในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะไม่พบเจอ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆท่านจะพบเจอกับทางออกมีวิธีทางแก้ไข ท่านจะมองเห็นแสงสว่าง เดือนนี้งานค่อนข้างที่จะก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ชาวราศีสิงห์แต่ท่านนั้นควรที่จะต้องระวังปัญหาด้านความรัก การไม่เข้าใจกันซึ่งในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีการกระทบกระทั่งกันบ่อยกว่าปกติ และต้องระวังการผิดใจกับเครือญาติเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเรื่องมรดกต่างๆสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดปัญหาก็ขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ให้ดี ราศีกัน ผู้ที่เกิดในวันที่สิบเจ็ดกันยายนไปจนถึงวันที่สิบหกตุลาคมมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีกันนั้นถือว่าในเดือนมกราคมนี้เงินดีงานเด่นความรักรุ่งเรืองซึ่งถือว่าชาวราศีกันในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ถูกที่ถูกเวลาดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เงินจะมีเข้ามาให้ท่านใช้สอยในเดือนนี้ไม่ขาดมือ งานหลากหลายด้าน ที่เคยติดขัดก็จะแก้ปัญหาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวเพอร์เฟกต์มากในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาติดต่อดูเหมือนค่อนข้างที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในส่วนของความรักท่านจะมีความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นแต่หากจะมองหาข้อควรระวังสักหนึ่งข้อ คงต้องพูดถึงเรื่องสุขภาพมีเกณฑ์ที่ท่านจะเจ็บป่วยได้เช่นกัน มีเกณฑ์ที่ท่านจะเจ็บป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้เช่นกันซึ่งในเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องพบแพทย์บ่อยกว่าในช่วงที่ผ่านมา ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านให้ดีสำหรับชาวราศีกัน ราศีธนูผู้ที่เกิดในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศี ชาวราศีตุลดวงของท่านในเดือนมกราคมเหมือนเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสลัดสิ่งที่ดึงสิ่งที่ฉุดรั้งไว้แค่เดือนก่อน ต่อแต่นี้ไปชาวราศีตุลท่านจะเริ่มตั้งหลัก งานอะไรที่ไม่ชัดเจนดีบ้างไม่ดีบ้างต่อแต่นี้ไปดูเหมือนท่านจะเริ่มจับทางได้จะจับจุดถูกก็จะโยงไปถึงการเงินที่พร้อมจะปังอยู่แล้วให้ดูสดใสให้ดูเจิดจ้าเพิ่มขึ้นไปอีก ชาวราศีตุลเดือนนี้ท่านจะได้โชคสองเด้ง หนึ่ง งานของท่านจะเด่นอย่างมาก สอง ท่านมีเกณฑ์จะได้โชคแบบฟุกๆปรากฏให้ท่านเห็น ชาวราศีตุลท่านจะพบกับการเปลี่ยนแปลงในทิศทางการเงินในเดือนนี้เกิดขึ้น ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นสูงแต่ชาวราศีตุลสิ่งที่ท่านต้องระวัง ก็คือปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องความรักอาจจะหนักนิดเบาหน่อยในเดือนนี้ก็ควรที่จะให้อภัยกันและกันหากท่านแก้ไขปัญหาครอบครัวปัญหาส่วนตัวด้านความรักได้ ชาวราศีตุลดวงชะตาของท่านในเดือนมกราคมนี้ ไม่มีอะไรเข้ามาฉุดรั้งอยู่อย่างแน่นอนดวงชะตาของท่านจะพุ่งแรงเกินที่ท่านจะคาดคิดได้เลยทีเดียว ราศีพิจิกผู้ที่เกิดในวันที่สิบหกพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีดวงชะตาที่เด่นขึ้นมาอย่างมากเลยทีเดียว ชาวพิจิกทั้งหลายภายในเดือนมกราคมท่านพร้อมจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหลายอย่างทิ้งความบอบช้ำทิ้งอุปสรรคไว้ในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ชาวราศีพิจิกถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มราศีดวงขึ้นแรง บทดวงท่านจะดีก็ขึ้นดีแบบที่ท่านนั้นปรับตัวไม่ทันทั้งการงานและการเงิน ซึ่งสองอย่างนี้ดูแล้วจะโดดเด่นกับชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมนี้เป็นอย่างมาก แถมในเดือนนี้โชคก็ยังจะเข้ามาอยู่ในฟากในฝั่งโชคจะเข้ามาถูกที่ถูกเวลากับชาวราศีพิจิก นั่นจึงทำให้การเงินของท่าน ในเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวสำหรับชาวราศีพิจิกหากชาวราศีพิจิกบริหารเงินของท่านภายในเดือนนี้ดีๆเชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจะเป็นก้าวแรกของความมั่นคงเกี่ยวกับการเงินของท่านภายในปีนี้ได้เลย ถือว่าการเงินของท่านในเดือนมกราคมนี้ จะมีให้ท่านจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมืออย่างแน่นอน ราศีธนูผู้ที่เกิดในวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสี่มกราคมมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีธนูภายในเดือนมกราคมนี้ถือว่าเป็นดาบสองคมกับท่านก็คงจะไม่ผิดนัก ชาวราศีธนูจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือรายได้รายรับจะมีเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดมากบ้างน้อยบ้างสลับไปมาแต่ท่านนั้นจะไม่ขัดสน มีกินมีใช้ตลอดทั้งเดือนอย่างแน่นอน งานของชาวราศีธนูจะมีสิ่งใหม่ๆหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานแสงไฟจะส่องมาหาท่านท่านจะโดดเด่นแบบผิดหูผิดตา ก้าวแซงคนอื่นๆมีผลงานมีฝีไม้ลายมือที่เหนือกว่าคนอื่น แต่ดาบสองคมที่พูดถึงนั้นก็คือ ในเมื่อท่านโดดเด่นเพื่อนร่วมงานก็จะเริ่มเขม่นจะเริ่มมองท่านเป็นคู่แข่งเป็นศัตรูจะมองชาวราศีธนูอยู่คนละฝั่ง และนี่ถือว่าจะเป็นอุปสรรคชิ้นโตที่จะขวางทางเดินของชาวราศีธนูอย่างแน่นอน ทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นมีสมาธิใช้สติใช้เหตุผลในการตัดสินใจ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะออกมาดีสำหรับชาวราศีธนูอย่างแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีแบบสรุปแบบย่อ ก็ถือว่าทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์นั้นไม่ใช่เจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง เป็นการพยากรณ์ตามตำราทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ